หมวด สี่ หน้าที่ของปวงชนชาวไทย มาตรา ห้าสิบ บุคคลมีหน้าที่ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง ป้องกันประเทศ พิทักษ์รักษาเกียรติภูมิ ผลประโยชน์ของชาติ และสาธารณสมบัติของแผ่นดินรวมทั้งให้ความร่วมมือในการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย สาม ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด สี่ เข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับ ห้า รับราชการทหารตามที่กฎหมายบัญญัติ หก เคารพ และไม่ละเมิดสิทธิ และเสรีภาพของบุคคลอื่น และไม่กระทำการใดที่อาจก่อให้เกิดความแตกแยก หรือเกลียดชังในสังคม เจ็ด ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง หรือลงประชามติอย่างอิสระโดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเป็นสำคัญ แปด ร่วมมือ และสนับสนุนการอนุรักษ์ และคุ้มครองสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ ความหลากหลายทางชีวภาพ รวมทั้งมรดกทางวัฒนธรรม เก้า เสียภาษีอากรตามที่กฎหมายบัญญัติ สิบ ไม่ร่วมมือ หรือสนับสนุนการทุจริต และประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ หมวด ห้า หน้าที่ของรัฐ